อ่า
อ่ะนะครับอ่ะมาดูที่สาวมินนี่ จีไอเดิลกันดีกว่านะครับหนึ่งสาวไทยเธอคนนี้แหละ คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาว่าเธอจะบินกลับไปที่เกาหลีใต้เพื่อวันฮาโลวีนที่นู่นนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี้ต้นสังกัดออกมาปฏิเสธนะฮะว่าตอนนี้เธอยังคงอยู่ที่ประเทศไทยครับ เธอคนนี้มินนี่นิชานะครับจาก จีไอเดิลนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะโพสต์ภาพในลุคสยองสุด cute ต้อนรับวันฮาโลวีนกันไปแฟนๆก็ได้ยิ้มตามเลยทีเดียวนะครับขณะเดียวกันค่าย Cube Entertainment ต้นสังกัดของเธอเนี่ยก็มีแถลงด่วนออกมา ชี้แจงนะครับเรื่องที่มีข่าวว่ามินนี่เตรียมบินกลับเกาหลีใต้นะครับโดยมีกำหนดถึงสนามบินอินชอนเนี่ยนะฮะช่วงเช้าวันนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางค่าย Cube เองนะครับก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะโดยณเวลานี้มินนี่ยังคงอยู่ที่ประเทศไทยและยังมีตารางงานในไทยที่ยังคงต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยดังนั้นข่าวที่ออกมาว่าเธอจะลัดฟ้ากลับมาที่เกาหลีใต้เนี่ยในวันฮาโลวีนไม่เป็นความจริงครับ
อืม
โดยมินนี่เองนะครับก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะปล่อยผลงานเพลงนะภาษาไทยเป็นเพลงแรกซึ่งก็ร่วม featuring กันกับพี่กอล์ฟ Fucking Hero นะฮะรวมถึง Your Boy ที เจ ในเพลง Money Honey ซึ่งแน่นอนแหละว่าได้รับความสนใจมากมายทั้งในประเทศไทยแล้วก็จากต่างแดนเองด้วยนะครับ จริงไหมผมว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะที่น่าจะ
อืม ครับ
ไปรับอินเตอร์ได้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 ไกลมากเหมือนกันว่าจะเป็นทั้งลุคเอง
ถูกต้องนี่
ความสามารถเองภาษาต่างๆเองนะฮะก็เป็นกำลังใจกับเธอด้วยนะครับตอนนี้กำลังโปรโมทที่ไทยอยู่เดี๋ยวกลับไป
<laughs> ครับ ถูกต้อง อืม
comeback ที่เกาหลีใต้เนี่ยก็น่าจะมีเพลงให้ติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ นะครับ